ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 เป็นโซนนี้ก็จะอยู่ที่ กำลังเดินทางไปทำงาน ที่ตัว อำเภอเนินขาม ผมบ้านอยู่ไทยนะครับ เช้าวันที่ 8 ก็เริ่มมีฝนแล้ว พายุโทนากี เริ่มส่งผลต่อภาคกลาง อุทัยชัยนาท ก็เริ่มมีฝนลงมา ก็ลงมาแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ไม่แรงเท่าไหร่ ยัง ประปรายอยู่ ก็จะลองดูที่ระหว่างไป <coughs> ก็จะมีฝน แรงตรงไหนนะครับ ก็พายุลูกที่ผ่านมาก็พื้นที่ ยังไม่แห้งเลย ตอนนี้ก็เคิร์นกีก็ มาเยือนอีกลูกหนึ่ง ก็จะเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ตอนนี้วันที่ 8 ก็มาถึง ภาคกลางแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรุนแรงแค่ไหน เป็นช่วง ต้นของพายุยังไม่เข้ากลาง ต้องรอลุ้นวันที่ 9 อีกทีว่าจะมีฝนหนักหรือเปล่า ตอนนี้ ทางโรงงานอ้อย ก็มีแผนใกล้จะเปิดหีบในเดือนหน้า ประมาณ ต้นเดือนกลางๆเดือน ก็ส่งผลกระทบหลายพื้นที่ <coughs> ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เตรียมตัว จะตัดอ้อยกัน ทำให้อ้อยน้ำอ้อยที่เอาไปหีบไม่มีคุณภาพ อาจจะปนเปื้อนด้วยดินด้วยทราย เพราะ ความชื้นยัง พื้นที่ยังไม่แห้งยังลงคีบเข็นกันไม่สะดวก น้ำอ้อยก็ยังไม่ค่อยหวาน ก็ เป็นที่ ยากลำบากกับชาวไร่อ้อยอยู่นะครับ หลังจากวันที่ 9 ไปแล้ว เห็นว่าจะมีพายุเข้าต่ออีกลูกหนึ่ง <coughs> เห็นว่าชื่อฟงบองหรือยังไงครับ แต่ไอ้ลูกนี้ เห็นส่งว่าผลกระทบกับฟิลิปปินส์โดยตรง ไม่ค่อยมีผลกระทบกับไทยมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ ต้องเฝ้าติดตาม เฝ้าระวังดูครับ ว่า จะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ฟงบองนี่เห็นจะกระทบถึงวันที่ 14 พฤศจิกา เห็นคาดการณ์ ประมาณนี้ <coughs> ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ที่ ฝนตก ช่วงพฤศจิกาใกล้เปิดหีบนี้ ข้อดีอ้อยที่ปลูกใหม่ ก็ยังมีโอกาสเจริญเติบโตได้อีก ในช่วง เมื่อ สัปดาห์ก่อนที่พายุ จะมา ถ้าฝน ดินหมดความชื้นอ้อยปลูกใหม่ทำท่าจะ โตช้าลง ทีนี้อ้อยที่ปลูกใหม่พวก อ้อยข้ามแล้งอ้อยต้นฝน <coughs> ที่รอตัดหลังติด หลังเปิดหีบ ก็ยังสามารถโตได้อีก เพิ่มผลผลิต ต่อไร่เพิ่มขึ้น จะลำบากอ้อยที่จะต้องตัดเข้าหีบพวกอ้อยตอ อ้อยข้ามแล้งที่ครบอายุนะครับ ถ้าเฟิงบอง ถ้าพ้นจากเคอร์เดกีนี้ ถ้าฝนน้อยไม่หนักเท่าไหร่ ก็ยังพอมีโอกาส ยังพอทำงานได้ดี ถึงจะไม่ค่อย 100% ก็ยังทำงานได้ ดีพอสมควร ถ้าฝนรุนแรง ในวันที่ 9 อาจจะส่งผลกระทบ ค่อนข้างก็ไม่ 100% อาจจะ บางแปลงอยู่ในที่สูง ก็ต้องมีการคัดแปลงอ้อย <coughs> ที่อยู่พื้นที่สูง พื้นที่ราบสูงชายเขา หรือพื้นที่ดอน พื้นที่ดอนส่วนใหญ่จะเป็นทรายสามารถคีบเข็นได้ แต่ก็ต้อง มีความชำนาญ ในการคีบเข็น เพราะดินมีความชื้นจะติดดินทรายไปได้ง่าย ทำให้ อ้อยสกปรกมีสิ่งเจือปน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอเฝ้า ดูพายุหลังวันที่ 9 เฟิงบองอีกทีนะครับ